ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หกหนึ่งเก้า โมหะมะละ หมายถึง มลทินคือโมหะ ความหลง ความไม่รู้ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ เพราะยังมีความหลงความไม่รู้ เป็นเครื่องปกปิด ปกคลุมไว้ จึงทำให้ไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เมื่อไม่รู้ความจริงก็มีความคิดติดข้องยินดีพอใจ ในสิ่งต่างๆ ในลาภยศสรรเสริญสุข ในทรัพย์สมบัติ ความหลงทำให้ไม่เห็นว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏชั่วคราวและก็หมดไปเท่านั้น ยังทำให้จมอยู่ในห้วงของกิเลสมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ไม่สามารถนำเอาทรัพย์สมบัติ หรือลาภยศสรรเสริญต่างๆ ติดตามไปในชาติหน้าได้เลย ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ มีแต่การสะสม ทั้งที่ดีและไม่ดีเท่านั้นที่จะติดตามไปได้ ในเมื่อชาตินี้ยังเป็นผู้มีกิเลสมาก อกุศลจิตเกิดบ่อยมาก และปัญญาก็ยังไม่ได้อบรมเจริญ ถ้าหากว่าไม่ได้สะสมเหตุที่ดีบ่อยๆเนืองๆ โดยเฉพาะการฟังพระธรรม อบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันแล้ว ก็ย่อมจะเป็นโอกาสของอกุศลที่พร้อมจะเกิดขึ้น ครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะตายไปพร้อมกับความไม่รู้ สะสมความไม่รู้ต่อไปอีกมากมายมหาศาล ดังนั้นเพื่อความเข้าใจสิ่งที่มีจริงยิ่งขึ้น และไม่ประมาทในการศึกษาพระธรรม ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอนำเสนอคำว่า โมหะมะละ แปลว่า โมหะหรือความหลงความไม่รู้ มาจากคำว่าโมหะแปลว่าความหลงความไม่รู้บวกกับคำว่ามละหรือมนคือมลทินสิ่งสกปรกเศร้าหมอง รวมกันเป็น โมหะมละแปลว่ามลทินหรือความหลงความไม่รู้ แสดงถึงความจริงของอกุศลธรรมประการหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เกิดกับอกุศลจิตทุกขณะสะสมสืบต่อในจิต ตราบใดก็ตามที่ยังมีโมหะอยู่ก็ยังเป็นเหตุให้ทำกรรมดีบ้างไม่ดีบ้างทำให้ท่องเที่ยววนเวียนไปในสังสารวัฏต่อไป โมหะเป็นมลทินอย่างยิ่ง เป็นมลทินยิ่งกว่ามลทินทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่จะดับมลทินประเภทนี้ได้หมดสิ้นคือพระอรหันต์เท่านั้น ข้อความในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายมหานิเทศแสดงความเป็นจริงของมลทินคือโมหะ ซึ่งเป็นเครื่องเศร้าหมองภายใน ดังนี้ โมหะเป็นมลทินในภายในเป็นเพชฌฆาตในภายในเป็นศัตรูในภายใน โมหะเป็นมลทินในภายในเป็นอมิตรในภายในเป็นข้าศึกในภายในเป็นเพชฌฆาตในภายในเป็นศัตรูในภายใน โมหะยังสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้เกิด โมหะยังจิตให้กำเริบโมหะเป็นภัยเกิดขึ้นในภายใน พาลชนย่อมไม่รู้ศึกภัยนั้น คนหลงย่อมไม่รู้อัตถะคนหลงย่อมไม่เห็นธรรมะ ความหลงย่อมครอบงำนรชนในขณะใดความมืดตื้อย่อมมีในขณะนั้น ชีวิตประจำวันของผู้ที่ยังเป็นปุถุชนหนาแน่นไปด้วยกิเลส ย่อมจะมีอกุศลธรรมเกิดขึ้นเกือบทั้งวัน กุศลเกิดน้อยมากเมื่อเทียบกับอกุศล ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในวันนี้ชาตินี้เท่านั้น แต่ว่าได้เป็นอย่างนี้มานานแล้วในสังสารวัฏ ได้สะสมกิเลสมาอย่างมากมายนับชาติไม่ถ้วนจึงเป็นผู้ไหลไปด้วยอำนาจของกิเลสทั้งทางตาหูจมูกลิ้นทางกายและใจ กิเลสทั้งหลายมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น เป็นสภาพธรรมะที่มีโทษ ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยทั้งสิ้น เป็นมลทินคือเครื่องเศร้าหมองของจิต กิเลสทุกประเภทเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตเมื่อเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ก็ทำให้จิตเศร้าหมองและยังขจัดหรือทำลายซึ่งกุศลธรรมไม่สามารถทำให้กุศลธรรมเกิดขึ้นเป็นไปในขณะนั้นได้เลย และถ้ามีกำลังถือว่าล่วงเป็นทุจริต กรรมประทุษร้ายเบียดเบียน ผู้อื่นให้เดือดร้อนเป็นต้น ก็สามารถนำไปเกิดในอบายภูมิได้ ทำให้ได้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนมากมาย เพราะสภาพธรรมะฝ่ายที่ไม่ดีนั้น ให้ผลเป็นทุกข์เท่านั้น จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีไม่ได้เลย เมื่อกล่าวถึงเครื่องเศร้าหมองของจิตแล้ว โมหะ เป็นมลทินที่ยิ่งกว่ามลทินทั้งหลาย คนที่ยังมีกิเลสอยู่ จะกล่าวว่าตนเองไม่มีมลทิน เป็นผู้ปราศจากมลทินไม่ได้ เพราะเหตุว่าบุคคลผู้ที่ไม่มีมลทิน เป็นผู้ที่ปราศจากมลทินโดยประการทั้งปวง คือพระอรหันต์เท่านั้น กิเลสทั้งปวง ย่อมทำให้จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส สำหรับผู้ที่ยังเป็นปุถุชน ชีวิตประจำวันในภพนี้ชาตินี้ก็ยังไม่พ้นไปจากกิเลสใดๆเลย เป็นผู้ถูกกิเลสกุ้มลุมเกือบตลอดเวลา เพราะถ้าความดีไม่เกิดก็เป็นโอกาสที่กิเลสจะเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ทำให้จิตเป็นอกุศล แปดเปื้อนจิต ทำให้จิตเศร้าหมอง ซึ่งไม่เพียงแต่ในชาตินี้เท่านั้นที่มีกิเลสมาก โดยมีโลภะ มีโมหะความหลงความไม่รู้เป็นหัวหน้า เมื่อย้อนกลับไปในอดีตชาติอันยาวนานที่ผ่านมา ก็มีกิเลสมาก มีความไม่รู้มากเหมือนกัน สะสมสืบต่อจนมาถึงปัจจุบันชาตินี้ ทำให้ไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ ทันทีที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย ก็ติดข้องพอใจ หรือโกรธขัดเคืองไม่พอใจแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่ากิเลสที่สะสมมามีมากเหลือเกิน หนักมาก กำลังจมอยู่ในสังสารวัฏ ยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะออกจากสังสารวัฏไปได้ มลทินคือโมหะ เป็นสภาพธรรมะที่หลงไม่รู้ความจริง เมื่อว่าโดยสภาพธรรมะก็ได้แก่โมหะเจตสิกนั่นเอง ซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่เกิดกับอกุศลจิตทุกประเภท จะเห็นได้ว่าอกุศลจิตทุกขณะทุกประเภท เกิดเพราะโมหะ ซึ่งเป็นความหลง ความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล ไม่รู้ว่าอะไรเป็นผลที่มาจากเหตุ ไม่รู้โดยประการทั้งปวง ความเป็นจริงของโมหะ ไม่เปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นอย่างอื่น เกิดขึ้นเมื่อใดย่อมไม่รู้ความจริงเมื่อนั้น สาเหตุหลักที่แต่ละบุคคลยังท่องเที่ยววนเวียนอยู่ในสังสารวัฏก็เพราะยังมีโมหะอยู่นั่นเอง โมหะเป็นสภาพที่หุ้มห่อไว้ทำให้ไม่รู้ความจริง เมื่อไม่รู้ความจริงก็มืดมน ไม่สามารถที่เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังมีกำลังปรากฏในขณะนี้ได้ ในชีวิตประจำวัน อกุศลจิตเกิดมากกว่ากุศลจิต เพราะฉะนั้นแล้วโมหะจึงเกิดกับขณะจิตมากมายอย่างนับไม่ถ้วน ซึ่งถ้าไม่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตนเองมากไปด้วยโมหะเป็นอย่างมาก หนทางเดียวที่จะค่อยๆละคลายมลทินคือโมหะให้เบาบางลงได้ คือการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง สะสมปัญญาคือความเข้าใจถูกเห็นถูกไปตามลำดับ ไม่ละทิ้งโอกาสสำคัญในชีวิต นั่นก็คือการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม มีโอกาสฟังก็ฟัง มีโอกาสอ่านก็อ่าน มีโอกาสสนทนาก็สนทนา มีโอกาสสอบถามในเรื่องของธรรมะก็สอบถาม ทั้งหมดเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกโดยตลอด เริ่มสะสมอบรมปัญญาได้ตั้งแต่ในขณะนี้ ค่อยๆเริ่มเข้าใจความจริงของสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ โดยที่ไม่ขาดการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวัน ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ โมหะมละคือความหลงความไม่รู้ ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก